ก็สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มื้อนี้หมอกลงอย่างแฮงครับ หมอกหนาเลยครับ แนมระยะห่างจากตัวเฮานี่ 30 เมตร แนมไปนี่บ่สอดเลยนะครับ หมอกลงแฮง พุ่นสวยๆงามๆเลยครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีครับ สดชื่น แจ่มใสครับ สวยงามเลยเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ่งนำกันนะครับ ว่ามันสวยงามส่ำใดนะครับ สำหรับผู้ที่มักนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบ ก็มาเบิ่งมารับชมนำกันครับ บรรยากาศตามธรรมชาติ ยกย้ายบรรยากาศ จำลองบรรยากาศจากภูเขานะครับ หน้าหนาวนะครับ มาไว้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ธรรมชาติเพิ่นมาจำลองให้เบิ่งเองนะครับ สวยงาม มารับชมกันนำกันไปยาวๆเบิ่งครับ แนมไปทางใดก็มีแต่หมอก หมอกเต็มเลยครับ สวยงามหลาย บันทึกเป็นวิดีโอเก็บไว้เบิ่งทีหลังนะครับ เป็นความทรงจำ บรรยากาศแบบนี้ปีหนึ่งสิมีอยู่เทื่อสองเทื่อนี่แหละครับ อย่างหลายบ่เกินสามเทื่อนะครับ ที่เมฆหมอกสิลงหนาแบบนี้นำทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับ ข้าวก็กำลังมานนะครับ กำลังถอกออกนะครับ กำลังถอก อีกบ่โดนบ่นานก็สิได้เกี่ยวแล้วครับ พยายามเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆหลายๆมุม มาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ่งนำกัน เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะครับ เป็นการพักผ่อนสายตาได้ พักผ่อนผ่อนคลายจิตใจ ผ่อนคลายอารมณ์ของเฮาได้ในระดับหนึ่งนะครับ เฮาต้องรู้จักผ่อนคลาย หาท่องเที่ยวหรือว่าไปนอกสถานที่ ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เพื่อที่สิเฮ็ดการเฮ็ดงานมาแล้วอาจสิมีความเครียดบ้างนะครับ เฮาก็หาเวลาไปพักผ่อนหย่อนคลายจิตใจนะครับ นี่ก็เป็นภาพมุมสูง ภาพมุมสูงนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น